สำหรับคนที่ตามวิดีโอในช่องของเรามานะครับ ในเรื่องของการอัปเดต Windows เป็นเวอร์ชัน 23H2 เพื่อที่จะใช้ระบบ เอ ไอ ร่วมกับ Windows แล้วทำตามคลิปวิดีโอแล้วทำไม่ได้สักทีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบสำหรับปัญหาของคุณครับ สำหรับคนที่ทำตามขั้นตอนในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็คงติดปัญหาตรงนี้ก็คือ หลังจากการกดอัปเดตแล้วมันไม่มี Windows รุ่นใหม่ขึ้นมาให้เราอัปเดต เราควรทำยังไงดีครับ ไปดูครับ ถ้าเรากด on ในหัวข้อนี้แล้วกดเช็คอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง มันก็ยังไม่สามารถที่จะอัปเดตเป็น Windows รุ่นใหม่ 23H2 ได้นะครับ ทีนี้ให้เราไปกด Search โดยใช้โปรแกรม Microsoft Edge หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ ใช้คีย์เวิร์ดคำว่า Windows 11 Download จะพามาหน้านี้นะครับ ส่วนตรงนี้อย่าเพิ่งทำตามนะครับ ฟังให้เข้าใจก่อน ถ้าหากเราดาวน์โหลดในหัวข้อแรก แล้วรันโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมา พบกับข้อความแบบนี้หมายถึงว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นติดตั้ง Windows 11 ไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ที่คุณใช้อยู่ในขณะนี้ นั่นคือคุณพยายามที่จะใช้ Windows 11 แม้ว่าสเปคเครื่องของคุณจะไม่รองรับก็ตาม มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็น update Windows 23H2 ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ไงครับ ทีนี้พอเราเข้าใจเหตุผลแล้ว แต่มันก็ใช่ว่าไม่มีทางนะครับ ซึ่ง Windows 11 ยังเปิดโอกาสให้เราสามารถอัปเดตได้นะครับ โดยการให้เราดาวน์โหลด Windows 11 แบบ Disk Image ไอ เอส โอ ซึ่งตัวอักษรด้านบนเนี่ยจะระบุไว้ว่าเป็นเวอร์ชัน 23H2 นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเลือกภาษา ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเลือกผิดนะครับ คุณจะเสียเวลาค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปตรวจสอบซะก่อนว่า Windows ของคุณเนี่ยใช้ภาษาอะไรนะครับ เพราะผมเนี่ยเสียเวลาในขั้นตอนนี้อยู่หลายชั่วโมง ด้วยเพราะไม่ตรวจสอบก่อนนี่แหละครับ แค่เข้าไปใน Setting แล้วก็ตรวจสอบตรง Language and Region ตรงบรรทัดนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราใช้ Windows ภาษาอะไรนะครับ กลับไปที่หน้าดาวน์โหลดแล้วก็เลือกให้ตรงกับ Windows ที่เราตรวจสอบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้คุณลอกผมไม่ได้นะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียเวลาอีกหลายชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาได้จะมีขนาดประมาณหกกิกะไบต์ ให้คลิกที่ชื่อไฟล์แล้วก็เลือกคำสั่งเมาส์ ตอนนี้เราก็จะมองเห็นไฟล์ที่อยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์อีกไฟล์หนึ่ง ซึ่งไฟล์นี้มีความสำคัญค่อนข้างมาก คุณสามารถคลิกลิงก์จากใต้วิดีโอนี้ได้เลย ไฟล์ที่เราจะใช้เป็นไฟล์นี้ไฟล์เดียวให้เราคลิกเข้าไปครับ ที่มุมด้านขวาก็จะมีสัญลักษณ์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ให้คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกคำสั่ง Keep ไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาได้ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Run as Administrator ให้สังเกตมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะปิดไปเอง ตอนนี้เราจะย้อนกลับไป ในโฟลเดอร์จากไฟล์ ไอ เอส โอ ซึ่งเรากดเมาส์ไปก่อนหน้านี้ เราจะเห็นไฟล์ชื่อ setup dot exe ให้ดับเบิลคลิกไฟล์ setup นี้ได้เลย ในหน้าจอต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวเลือกอยู่หลายแบบเลยนะครับ ให้ดูดีๆ กดตามผมไปอย่าผิดนะครับ ช่องติ๊กถูกด้านล่างนี้ถ้ามีเครื่องหมายถูกอยู่ให้เอาออกนะครับ จากนั้นขึ้นไปกดคำว่า Change ตรงนี้ให้เลือก Not right now สำหรับขั้นตอนตรงนี้จะค่อนข้างสำคัญเนื่องจากว่าตัว Windows จะทำการตรวจสอบว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ได้หรือเปล่า และถ้าสคริปต์ที่เราติดตั้งก่อนหน้านี้ใช้งานได้ มันจะข้ามขั้นตอนการตรวจสอบและยอมให้เราติดตั้งได้ ทีนี้ถ้าคุณไม่ผ่านขั้นตอนนี้แสดงว่า ตัวสคริปต์ที่เราดาวน์โหลดมารันก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ย้อนกลับไปติดตั้งตัวสคริปต์นี้ใหม่อีกทีหนึ่ง และถ้าผ่านมาจนถึงหน้านี้ได้ก็ให้กด accept ครับ ตรงนี้คุณจะเจอผลลัพธ์หน้าจออยู่ สอง แบบนะครับ ในแบบด้านซ้ายเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถเลือกตัวเลือก Keep Personal File ได้ อันนี้ห้ามทำต่อเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลเดิมใน Windows ทั้งหมดของคุณเนี่ยจะถูกลบทิ้งไป ซึ่งไม่ดีนะครับ ให้หยุด ถ้าหากคุณเลือกติดตั้งเป็นระบบภาษาไทย ก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้ครับ จำเรื่องที่ผมบอกเรื่องภาษาที่ติดตั้งได้ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราตรวจสอบแล้วเราดาวน์โหลดภาษาได้ถูกต้อง มันจะทำให้เราเลือกหัวข้อนี้ได้ไงครับ ทีนี้ตอนนี้ถ้าคุณไม่สามารถเลือกหัวข้อนี้ได้ ก็ให้คุณย้อนกลับไปดาวน์โหลดภาษาให้ถูกต้องนะครับ แล้วกลับมาทำตรงนี้ใหม่ และถ้าเราดาวน์โหลดติดตั้งได้ถูกต้อง เราจะเจอกับหน้า Ready to Install ตรงนี้ห้ามกด Install เลยนะครับ ให้เลือกตรง Change What to Keep แล้วเราจะเจอกับตัวเลือกแรก ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกหัวข้อนี้ไม่ได้ ทั้งแอปพลิเคชันที่เคยติดตั้งแล้วก็ไฟล์ที่เรามีอยู่จะหายหมดเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็กด Install ได้แล้วครับ มาถึงตรงนี้ก็เหลือแต่รอให้ติดตั้งเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นเครื่องจะรีบูตเอง หลังจากเครื่องรีบูตแล้วเราลองเช็คเวอร์ชันกันสักหน่อยนะครับ พิมพ์คำว่า about ลงไปในช่อง Search แล้วเลือก about your PC เราจะเห็นว่าตรงนี้เขียนว่าเป็นเวอร์ชัน 23H2 เรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จกระบวนการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้คุณไปลองเช็คไฟล์ข้อมูลที่คุณเซฟไว้ รวมทั้งแอปพลิเคชันที่คุณติดตั้งยังอยู่ครบนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณทำตามมาจนถึงขั้นตอนนี้ กดไลค์ให้ผมสักทีนึงได้ไหมครับ และถ้ายังคงติดปัญหาสงสัยในขั้นตอนไหน เขียนคำถามของคุณไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ